เปิดวิดีโอดูนะครับ
นี่นะคะก็ ไม่มีอะไรมากนะคะมาเดินเล่นก็อยากให้ดูนะคะ
<coughs> มันจะมองไม่เห็นที่
ว่าเวลาแสงแดดจ้าๆ
ปิด auto นะครับเราต้องเอาเมาส์
ของเยอรมัน
เข้ามาจ่อในกลางนี่เห็นไหมครับไอ้
เป็นยังไงนะคะ แต่ก็ไม่หนาวมากนะคะวันนี้ก็เริ่มจะเข้าฤดูใบไม้ผลิ
ขีดนี้มันจะขึ้นมา ขีดพวกนี้จะขึ้นมาเพื่อที่ให้เราทำงานได้
ก็ บรรยากาศเริ่มดีแล้วค่ะ เดี๋ยว
ตอนนี้เล่น
มาชมวิวพร้อมๆกันเลยนะคะ
เปิดเล่นอัตโนมัติอยู่นะครับ แต่ถ้าเราปิดก็คลิกตัวนี้เลยครับ เนี่ยนี่คือปิด นี่คือปิด พอต่อไปจบวิดีโอนี้แล้วมันก็จะไม่เปิดอัตโนมัติ มันก็จะค้างอยู่รอเราจะเลือกว่าจะดูตัวไหนเราก็คลิกเอา แต่ถ้าเราต้องการให้เปิดให้มันเปิดเล่นเอง มันจะขึ้นต่อเนื่องของมันเองเนี่ยเราไม่ต้องเลือกเงี้ยเราเอาเมาส์มาจ่อในวิดีโอนี้ แล้วก็เปิดตัวนี้ครับ นี่แหละก็คือนี่เปิดออโต้ส่วนมากมันจะเป็นอยู่งี้แต่เราหาไม่เจอว่าจะปิดยังไง
ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ที่การยืนอยู่นะคะ
นะครับ
ด้านหลังนะคะก็ การจะพา
นี
ชม
่
ตรงรอบๆนี้นะคะก็
FC น้องการ อยู่เยอรมัน ก็แวะเข้ามาดูครับมาทักทาย
ไม่มีอะไรมากนะคะ มาเดินเล่นก็อยากให้ดูนะคะ
FC ทุกท่านเลยครับ
ว่าเวลาแสงแดดจ้าๆ ของเยอรมัน
น้องการน่ารักมาก
เป็นยังไงนะคะ แต่ก็ไม่หนาวมากนะคะ วันนี้ก็เริ่มจะเข้าฤดูใบไม้ผลิ
คุยกันบ่อยครับคนนี้
ก็บรรยากาศเริ่มดีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชมวิวพร้อมๆกันเลยนะคะ
คือกล่องนี้ ผมใช้กล่องนี้เสียบดูวิดีโอ กล่องสมาร์ททีวี อาจจะไม่แบบนี้แล้วแต่เมนูที่เราเขาตั้งไว้เพราะมันมีหลายเมนูนะครับมือถือ ก็ยังไงก็เข้าไปหาติ๊กตัวนี้ออกถ้าเราไม่ต้องการให้มัน เล่นอัตโนมัติ ก็ลักษณะนี้ครับแต่ว่าเมนูบางตัวนี้จะเหมือนจะเป็นแบบนี้ บางเมนูก็อาจจะอีกแบบนึงแต่ยังไงก็ต้องมีติ๊กตัวนี้ออกเหมือนกัน สำหรับมือถือนะครับ หวังว่า FC ทุกท่าน คงเข้าใจง่ายๆนะครับถ้า เนี่ยเปิดอย่างนี้เนี่ย เปิดเอายอดบางทีก็อยู่ว่างๆนะ ก็เปิดมือถือมีมือถือมันมือสองมีหลายตัวทำงานพูดง่ายๆเหมือนก็ทำงานเราทำงาน หวังว่า FC ทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับ โอเคนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านจงประสบแต่ ความสุขความเจริญนะครับ หวังว่าคงไม่ลืมลุงตุ๋ยนะครับขอบคุณมากครับ